เหนียงเยอะขึ้นกรอบหน้าก็ย้วยลงมาหลังจากผ่าตัดโครงหน้า เป็นแบบนี้กันเยอะมากๆ เกิดจากอะไรไปฟังกันครับ การผ่าตัดโครงหน้าก็คือการทำให้กระดูกใบหน้าของเรามีขนาดเล็กลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดมุมกราม เพื่อนำเอามุมกระดูกกรามตรงนี้ออกไปนะครับ หรือแม้กระทั่งการผ่าตัด V-line คือการผ่าตัดเอาขอบกระดูกกรามออกไป รวมถึงการผ่าตัดลดโหนกแก้มนะครับ การผ่าตัดโครงหน้าเหล่านี้ครับ หลังผ่าตัดกระดูกใบหน้าของเราก็จะมีขนาดเล็กลงแต่ผิวหนังที่ปกคลุมอยู่มันมีเท่าเดิม เพราะฉะนั้นพอทำไปแล้วหนังมันก็เลยย้อยลงด้านล่างนั่นเองครับ และอีกสาเหตุหนึ่งก็คือปกติแล้วใบหน้าของเราก็จะมีเอ็นที่เกาะระหว่างกระดูกนะครับกับผิวหนังของเราทั้งบริเวณขอบกรามและโหนกแก้มนะครับ การผ่าตัดโครงหน้าก่อนที่เขาจะตัดกระดูกออกเนี่ยเขาต้องเลาะเอ็นที่ยึดอยู่ออกก่อนครับเขาจึงตัดกระดูกได้ หลังทำแล้วเราก็เลยไม่มีจุดยึดระหว่างผิวหนังและกระดูกทำให้เกิดปัญหากรอบหน้าไม่ชัด และหน้าแก้มมันห้อยลงมาด้วยครับสำหรับใครที่มีปัญหาเหนียงย้วยกรอบหน้าไม่ชัดหลังจากทำโครงหน้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าเพิ่งตกใจสามารถแก้ไขได้ด้วยโปรแกรม Corset Neck Lift หรือจะนัดมาปรึกษาก่อนก็ได้นะครับที่ Hers Clinic ครับ